สวัสดีค่ะ วันนี้มาปีนเขา เห็นไหมสวยไหมคะ อันนี้มาปีนเขาแถวบ้าน เดินขึ้นมาได้ประมาณ สามสิบนาที ก็ถึงจุดพักตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นบาร์เบียร์ ให้คน ที่เขามาเดินเขา พัก เดินมาชันนะคะ ชันอย่างนี้เลยนะ ชันมาก ไม่ไกลนะ แต่ว่าสามสิบนาทีอะเพราะว่ามันชันนะคะ สวยไหมคะ สวยมาก เห็นไหม บ้านคนเขาอยู่แถวนี้ พักตรงนี้อีกแป๊บหนึ่ง เดินไปต่ออีกประมาณสองชั่วโมง ก็จะเจอ สวยค่ะ เนี่ย ตอนนี้อากาศร้อน หน้าร้อน คนก็จะมาเดินกัน นี่ค่ะ นี่เห็นไหม ไปอีกยังไม่ยอดเขานะ ฉันบอกเดินไปอีกสองชั่วโมง สวย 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 อันนี้ตอนนี้คือไม่ได้ขึ้นเขาละ เดินสบายสบายแล้วค่ะ ชมวิว หน้าหนาวนี่คือ winter time อะหิมะเต็มไปหมดนะคะ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะ หิมะเต็มไปหมดเลย เนี่ยดูบ้านหลังนั้นดิโอ้ย ดูน่าอยู่มาก nice house นะ ที่นี่ ที่นี่ อืม difficult ยุ่งยากอย่างหนึ่งค่ะ คือ ถึงคุณจะมีที่เยอะแค่ไหน คุณจะสร้างบ้านก็สร้างไม่ได้ ที่แถวเนี้ย บ้านแถวเนี้ยนะคะ เขาไม่ได้สร้างใหม่นะ เป็นบ้านเก่าเก่า ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วอะแล้วทีเนี้ยเขาก็แบบสภาพแบบเก่าเลยค่ะ แล้วเขาก็พากันมาบำรุงเอาอะก็คือคุณสามารถ อ่าตกแต่งได้ บำรุงตกแต่งได้แต่ห้ามสร้างเพิ่มอะค่ะ ห้ามสร้างเพิ่ม ขนาดตกแต่งบำรุงยังคุณยังต้องให้วิศวะมา มาจัดการก่อนเลยนะคะ มาดูมาอะไรอย่างเงี้ยก่อนคุณถึง ไอ้นี่ได้นะ คุณจะสร้างใหม่นี่ไม่ได้ แถวนี้เขาไม่ให้สร้างใหม่เลย ไม่ใช่แต่แถวนี้นะคะ ก็ไม่รู้นะที่อื่นเป็นหรือเปล่าแต่ว่าแฟนบอกที่อิตาลีอ่ะ คุณสร้างใหม่ได้ แต่ว่า เสียเงินเยอะมากแล้วใช้เวลานานมากค่ะ เขาต้องเสียภาษีเยอะมากสิทำบ้านแล้วให้วิศวกรมา โอ้ยทำอะไรเยอะแยะมากมายกว่าจะได้บ้านนะ ไม่ได้ง่ายๆอะค่ะ ไม่ได้ง่ายเลยจริงๆ บางทีเขาก็ไม่ให้อะค่ะ สวยบ่สวยบ่ แอปเปิลดกแท้ มาปีนเขาค่ะ ถึงละ ถึงครึ่งทาง ขนาดครึ่งทางก็จะตายแล้วเนี่ย อืม
If you thirsty, you can drink from that.
ดื่มน้ำก่อน วิวสวยมาก วิว สวยมาก อิตาลีนี่สวยทุกที่จริงๆ ไม่ว่าหน้าหนาวหน้าร้อนหน้า ใบไม้ผลิใบไม้ร่วง โอ้ย สวยงามแท้ คุ้มกับการเดินขึ้นมาเหนื่อย นะคะ คุ้มมากเลยอะ แดดก็ดีมากวันนี้แดดเป็นใจมากๆ พยากรณ์บอกว่า พยากรณ์บอกว่าแดดไอฝนจะตกนะวันนี้ แต่ฝนไม่ตกแดดดีมากๆเลยอะ เดี๋ยวจะพาไปดู พาไปดูโบสถ์นะคะ อันนี้คือโบสถ์ โบสถ์เก่า เนี่ย คุ้มกับการเดินขึ้นมาไกลมากเลยอะ เดินขึ้นมาเหนื่อย แต่ก็คุ้มมากเลยค่ะ
Anche quella bifora lì da sola, beh.
คุ้มมากๆ เนี่ยค่ะ นี่โบสถ์เก่าค่ะ บนเขา ดูดิ สวยมาก อิตาลีนี่สวยทุกที่จริงๆเลยอะ ไม่ว่าไปไหนก็สวย สวยทุกที่ไม่ว่าหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝนหน้าใบไม้ร่วงใบไม้ผลิ โอ้ยสวยสวยสวย สวยมากค่ะ พักครึ่งทางจะขึ้นไปบนนู้นเขายอดนู้น เป็นเมืองที่ฝันไว้เลยแหละ อิตาลีกับสวิตเซอร์แลนด์ สวยไหมคะ อันนี้คือโบสถ์ค่ะ โบสถ์บนเขา โบสถ์เก่า จะพากันขึ้นไปยอดเขาตรงนู้น แต่ว่า พักก่อน นี่ค่ะ สวยเนาะ ปีนเขาละ เริ่มกำลังจะเริ่มยาก ต่อไปก็ปีนเขา ยากขึ้นเรื่อยๆ step by step สี่ชั่วโมงถึงจะถึงยอดเขานะคะนี่ สู้ๆค่ะ สู้ๆ
Allora se no che domandi la Nicole, volevo mandare il messaggio, allora mettessi giù a posto e metti i suoi dopo. Mm, va bene. Sì, sì.